สวัสดีครับพี่น้องอสสสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับ พี่น้องอสสสมคนไหนเป็นนักวิ่งบ้าง ขอมือหน่อยครับพี่น้องครับ มีข่าวดีนะครับพี่น้องครับสิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับพี่น้องอสสสม ที่เป็นนักวิ่งนะครับชอบออกกำลังกาย บุรีรัมย์มาราธอนนะครับพี่น้องอสสสมรู้จักไหมครับ ปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับไนท์รันเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมก็คือรอประกาศวันรับสมัครนะครับซึ่งเร็วๆนี้นะครับไนท์รันก็คือวิ่งกลางคืนนะครับสำหรับพี่น้องอสสสม พี่น้องครับหมอชาติจะบอกว่า กิจกรรมสนามที่จัดการแข่งขันนะครับห่างจากรพสตของหมอชาติประมาณสิบกิโลเมตรเองครับพี่น้องครับ เรื่องที่พักไม่ยากเลยนะครับพี่น้องครับถ้าท่านสนใจที่จะวิ่งเดี๋ยวประสานมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวหมอชาติจะติดต่อให้หรือว่าจะ มากางเต็นท์นะฮะที่รพสตก็ได้นะครับพี่น้องครับ สนใจนะครับ นู่นเลยนะครับเดือนมกราคมนะครับมกราคม หกห้านะครับ กำหนดการออกมาแล้ววันที่เท่าไหร่นะครับวันที่ยี่สิบสองมกราคมหกห้านะครับ เช็คสภาพให้พร้อมนะครับพวกมากปังที่สุดแล้วเจอกันนะครับพี่น้องครับ ท่านใดอยากจะมาวิ่งนะครับที่บุรีรัมย์นะครับ Buriram Marathon นะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับพี่น้องครับเป็นไนท์รันนะครับคือวิ่งกลางคืน นะฮะ รอลิงก์นะครับรับสมัครเดี๋ยวหมอชาติจะวางลิงก์ กลุ่มและก็เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับให้พี่น้องได้เข้ามาศึกษารายละเอียดกันนะครับแล้วก็มาสมัครกันนะครับเรียนเชิญนะครับทุกท่านครับพี่น้องครับฝากแชร์ต่อและก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับพี่น้องก็จะได้รับข่าวสารอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ